สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตมารีวิวตัวนี้เลยครับ ชุด Defi by ช่างกี้ครับผม Defi by ช่างกี้ แนะนำเลยครับ ต้องใช้ชุดนี้ดิจิตอลครบชุดวัด boost วัดอะไรได้จริง เราเปิดให้เห็น นี่ครับจบหน้างานเป็นที่เรียบร้อย ตรงนี้ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อช่างกี้เลยนะครับ Defi ช่างกี้ ต้อง Defi ช่างกี้เท่านั้น นี่ความสวยสดงดงาม นี่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนอกสถานที่ได้เลยได้ทุกอย่าง เดี๋ยวเราจะเปิดให้ชมกัน เอานับหนึ่งนับสองนับสามครับผม จบหน้างานนี่สวยหรู นี่ครับเป็นตัวใหม่ล่าสุด 2023 ใครสนใจก็ตามที่เรารีวิวไว้เลย จัดให้จบสวยหล่อครบ จบครบทุกสเต็ป Defi by ช่างกี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ใครสนใจก็ตามนี้เลย เดี๋ยวช่างกี้จัดให้ bye bye ครับผม สวัสดีครับผมครับ